ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
อดีตกกต.ชี้เป้าเอาผิดกาวรูดแจกใบแดงผู้สมัครอบจ.ตอกหน้าเพื่อไทยโม้ทักษิณช่วยหาเสียงได้ไม่แคร์โผล่สนามเชียงรายค่ะ นายสมชัยอดีตกกต.ค่ะได้เปิดเผยว่าเอาคนขาดคุณสมบัติมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงใครผิดบ้างนะและเขาก็ยกตัวอย่างมานะเขาบอกว่าหากผู้สมัครไม่ยื่นชื่อพร้อมสำเนาบัตรประชาชนก่อนทำหน้าที่ผู้สมัครผิดทำผิดระเบียบการหาเสียงของกกต.นะสามารถให้ใบส้มหรือใบแดงได้และหากผู้สมัครได้หนังสือเตือนทักท้วงจากกกต.แล้วยังฝ่าฝืนสามารถเอาผิดให้ใบส้มหรือใบแดงได้เตือนทุกฝ่ายให้ทำถูกระเบียบครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดค่ะแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะได้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้นะบอกว่าบรรดานักร้องเนี่ยที่พากันไปร้องเรื่องคุณสมบัติของนายทักษิณเนี่ยนะคะในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยบอกว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยนะคะพรรคเพื่อไทยมีฝ่ายกฎหมายโดยเฉพาะที่นายทักษิณเนี่ยมาช่วยหาเสียงเราได้ศึกษาข้อกฎหมายระเบียบของกกต.ครบถ้วนและวันนี้คุณทักษิณก็ไปช่วยหาเสียงที่จังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่องค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ด้วยนะที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นในรอบวันที่ทาง The Critics ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะไปติดตามกันเยอะๆนะคะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 28 มกราคม 2568 ค่ะนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าคารวะสามจอกคำร้องเรืองไกรผู้ช่วยหาเสียง 2 วันก่อนเนี่ยคุณเรืองไกรทำหนังสือร้องกกต.ให้พิจารณาเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นมีการใช้ผู้ช่วยหาเสียงที่ไม่เป็นไปตามระเบียบของกกต.ที่ว่าผู้ช่วยหาเสียงต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งของท้องถิ่นนั้นๆดังนั้นนายทักษิณธนาธรพิธาล้วนไม่สามารถเป็นผู้ช่วยหาเสียงต้องยอมรับว่าคำร้องดังกล่าวเฉียบคมในแง่กฎหมายที่กกต.ไม่สามารถตีความเป็นอย่างอื่นได้นะเหลืออีก 3-4 วันจะถึงวันเลือกตั้งยังมีเวทีปราศรัยอีกหลายเวทีกกต.ต้องส่งหนังสือถึงผู้สมัครเตือนให้ใช้ผู้ช่วยหาเสียงตามระเบียบครับคุณทักษิณธนาธรพิธาขึ้นเวทีอีกไม่ได้ครับหากกกต.ไม่ทำก็ฟ้อง157กกต.ได้ครับส่วนที่ผ่านมาหากการทำหน้าที่ของผู้ช่วยหาเสียงมีผลต่อการเลือกตั้งก็ร้องใบเหลืองใบแดงในจังหวัดนั้นได้คารวะน้ำชาสามจอกในวันไหว้ตรุษจีนนะคะต่อมาค่ะวันนี้วันที่ 29 มกราคมค่ะนายสมชัยก็ได้โพสต์ข้อความต่อด้วยนะบอกว่าเอาคนขาดคุณสมบัติมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงใครผิดบ้างนะหนึ่งก็คือหากผู้สมัครไม่ยื่นชื่อพร้อมสำเนาบัตรประชาชนก่อนทำหน้าที่ผู้สมัครผิดทำผิดระเบียบการหาเสียงกกต.สามารถให้ใบส้มหรือใบแดงได้ 2 หากมีการยื่นถูกต้องเท่ากับผอ.กกต.จังหวัดบกพร่องให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติกกต.กลางนะสามารถลงโทษทางวินัยในการปฏิบัติหน้าที่เลินเล่อได้ค่ะ 3 ค่ะหากความปรากฏต่อสาธารณะแล้วยังไม่มีการแก้ไขเช่นทำหนังสือถึงผู้สมัครให้เปลี่ยนผู้ช่วยหาเสียงถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่สามารถฟ้อง 157 กกต.กลางได้ 4. ผู้สมัครได้หนังสือเตือนทักท้วงจากกกต.แล้วยังฝ่าฝืนสามารถเอาผิดให้ใบส้มหรือใบแดงได้นะเตือนทุกฝ่ายให้ทำถูกระเบียบครับนะขณะเดียวกันค่ะนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดแกนนำของพรรคเพื่อไทยค่ะได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีบรรดานักร้องพากันไปร้องเรื่องคุณสมบัติของนายทักษิณชินวัตรในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยว่าขาดคุณสมบัตินะคะเขาก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีฝ่ายกฎหมายโดยเฉพาะที่นายทักษิณเนี่ยมาช่วยหาเสียงเราได้ศึกษาข้อกฎหมายระเบียบของกกต.ครบถ้วน และกกต.ก็ไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติผู้ช่วยหาเสียงกำหนดแค่ว่าผู้ช่วยหาเสียงต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและไม่ได้กำหนดด้วยว่าต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตที่ไปหาเสียงด้วยนะดังนั้นเนี่ยนายทักษิณไม่ขาดคุณสมบัติสิ่งที่เราต้องตั้งข้อสังเกตเวทีโค้งสุดท้ายที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนเราขึ้นมาหลายเวทีแล้วก็พูดก่อนหน้านั้นตั้งแต่เวทีอบจ.อุดรธานีอุบลราชธานีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าเป็นไปได้หรือสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายหรือกฎระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับกกต.ออกมาพูดแต่นี่กกต.ยังไม่พูดอะไรนะปราศัยทุกทีเนี่ยมีแค่ผู้สมัครต้องระวังอะไรบ้างอีกทั้งการหาเสียงรอบนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะก็เป็นการแข่งขันนโยบายต่อประชาชนไม่หนักใจอะไรพรรคเพื่อไทยดูข้อกฎหมายเรียบร้อยแล้วคุณสมบัติก็ไม่ได้มีกำกับไว้นายทักษิณมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ค่ะเมื่อถามว่าคิดว่าการปล่อยข่าวช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยต้องการอะไรนะนายอนุสรณ์ก็มองว่ากระแสของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยช่วงออกตัวแบบออกตัวแรงนะออกตัวแบบสตาร์ทดีนะแต่ไม่ดีขนาดนี้แต่พอผ่านไปหลายเวทีเห็นชัดเจนว่าผู้สมัครที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลผู้สมัครที่ไม่มีส่วนยึดโยงกับรัฐบาลกับผู้สมัครของเพื่อไทยนะที่เป็นพรรครัฐบาลเวลาจะขับเคลื่อนนโยบายสามารถเชื่อมประสานการทำงานร่วมกันได้หลายนโยบายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนนะสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยพูดไว้สามารถทำได้ทุกอย่างพูดแล้วทำนะแม้บางอันจะมีอุปสรรคหรือมีคนตั้งข้อสังเกตแต่เราทำได้จากนายกเศรษฐานายกแพทองธารช่วงแรกเนี่ยอาจจะขลุกขลักแต่พอนโยบายเริ่มวิ่งได้ทำให้เห็นว่าผลิดอกออกผลนะประชาชนรู้ว่านายทักษิณกลับมาประเทศไทยสามารถตัดโจทย์แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตของประเทศนะฮะผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่ามองว่าเป็นการดิสเครดิตกันหรือไม่นะนายอนุสรณ์ก็กล่าวบอกว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นความพยายามแต่ตอนนี้บ้านเมืองบอบช้ำมากจากการขัดแย้งในสังคมผู้สมัครลงแข่งนายกอบจ.ก็นำเสนอนโยบายตนเองสุดท้ายก็เป็นการแข่งขันกันอย่างสร้างสรรค์ฝ่ายที่ร้องก็เป็นสิทธิ์ของท่านท่านมีสิทธิ์ร้องก็ร้องแต่หน้าที่ในการวินิจฉัยต่างหากที่กกต.เนี่ยจะเป็นผู้บอกได้ว่าทำได้หรือไม่ได้นะ เมื่อถามว่านักร้องจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะนายอนุสรณ์ก็กล่าวบอกว่าตนเนี่ยอยากให้ไปย้อนฟังคำปราศัยหรือคำให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณเวลาโดนร้องมากๆว่าเสียเวลาเสียบรรยากาศทำลายบรรยากาศความสมานฉันท์มองความเป็นจริงไม่มีมูลเหตุนะไม่มีข้อมูลที่ต้องรับผิดชอบซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยก็มีรายงานว่านายทักษิณนะก็ได้เดินทางไปปราศัยหาเสียงช่วยนางสลักจิตติยภัยรัตน์นะซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.จังหวัดเชียงรายนะที่สนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอำเภอเมืองเชียงรายแล้วก็โรงเรียนพานพิเศษวิทยาอำเภอพานจังหวัดเชียงรายรวมทั้งจะไปปราศัยต่อที่หลายอำเภอเลยในจังหวัดเชียงใหม่นะท่ามกลางมวลชนแล้วก็ผู้สนับสนุนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เดินทางไปรับฟังการปราศัยหลายหมื่นคนขณะที่การเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ